สวัสดีครับผมพบกับผมช่อง GPS พาเที่ยวนะครับผม วันนี้ผมก็จะไปที่ ทะเลนะครับผมจะไปนั่งชิลๆกันนะครับผม แล้วก็ได้มีนัดเพื่อนไว้ด้วยนะครับผมแต่ไปเจอกันที่
กูไม่สนใคร
จุดหมายนะครับผม
รถถูกรถแพงก็ติดไฟแดงเหมือนกันไง
ที่ทะเลนะครับจะเป็นที่ไหนนั้นเดี๋ยว
ไม่เคยอวดโอ้คุยโวว่าเหนือใคร
ติดตามกันครับผม ไปกันเลยครับ
เตรียมตัวเสมอสไตล์กู is my life จบการศึกษาแค่ป.6 เก่งมาเรเกเรเซเพลเรียนไม่จบ แม่กูร้องไห้ด่ากูไอ้ลูกบัดซบ ไม่รงไม่เรียนแล้วเดินเส้นทางอาชีพตลกแย่ ได้ตังค์วันแรกค่าแรง100 บาท ผ่านทุกผ่านร้อนท้อแท้กดดันบางทีก่อนนอนกูมีน้ำตาบางคนเคยมองตัวกูเอียง
ครับตอนนี้เราก็มาถึงอ่างศิลาแล้วนะครับผมเราก็นัดเจอเพื่อนกันที่นี่นะครับก็จะมาซื้อของไปทำกินกันนะครับ
และไม่ เสือกมาเรียกกูสุปตา
ตอนนี้รอเพื่อนมานะฮะ
อย่าผิดหวังให้ฝัน
ตอนนี้ก็รอเพื่อนมานะครับผม กำลังมานะฮะวนรถกลับมาอยู่เดี๋ยวรอเพื่อนสักครู่ครับ
จงอย่าเดินกลับ
แดดก็จะร้อนสดใสนะฮะ
ไม่เป็น
นี่บรรยากาศนะครับริมเลนะฮะ
อย่าผิดหวังให้ฝัน ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่รัก
บรรยากาศริมเลนะครับ
ให้
ตลาดอ่างศิลาแพปลานะครับ
จงอย่าเดินกลับหลังเหตุหยุดยั้งกับศรัทธานะตอนนี้ดีเหลือเกินกับครึ่งชีวิตที่เผชิญชื่อเสียงเงินทองที่กูมีเรียกกูไม่ได้ว่า confirm จะโด่งจะดังสักเท่าไรจนรวยกู
นั่น ครับเดี๋ยวเราจะหาซื้อของสดกันนะครับตอนนี้ก็อยู่ในตลาดสดอ่างศิลานะครับผมเดี๋ยวไปเดินดูของสดกันนะครับเดี๋ยวให้เจ้าสาวเลือกกัน
ก็ไปหั่นเอา รูปแบบนี้
อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ และโปรดจงจำไว้ ทำไมถึงเสียใจ เพราะเราทำตัวเราเอง รักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมง
ลงแล้วนะ
ก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวันที่เคย
เจอฝนตกครับผมบางแสน นั่งตอนนี้นั่งในรถนะครับ นั่งชายหาดไม่ได้ต้องมานั่งบนรถให้รอฝนหยุดนะครับ ตอนนี้เรากำลังให้ลุง จัดตังที่หาดให้นะครับ
ตัวฉันไม่เคยเรีย
ลมแรงนะ ฝนเริ่มหยุดนะฝนหยุดแล้วนะครับ นี่เรากำลังเตรียมสถานที่ให้นะ พัน เป็นไงบอกความรู้สึกหน่อยสิเจอฝน
ตกใจหมดเลยอ่ะ
<laughs> บอกความรู้สึกหน่อยครับเป็นยังไงเจอฝน
เซ็งเลย
มาเที่ยวทะเล
แต่ตั้งใจมาเที่ยวทะเล
ไม่เลี้ยวแล ปล่อยฉันได้ตื่นตายแต่ฉันคงต้องยอ
ลงมาลงมาลงมา ไปห้องน้ำเปล่าฮะไปมาแล้วเมื่อกี้
เป็นไงครับความรู้สึกเจอฝน <laughs> แต่ละคนอ้าว ออกจากพระอบนะ <laughs> แต่ละคนออกจากพระอบ
ว่ารักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมง ก็คงไม่เข้าใจ ว่าฉันนั้นเป็นวันที่เคย
ไปฮะ หอบของลงไปเหมือนเดิม
แหลกลงไปใต้ทะเล เพราะรักก็คือรักหลงก็คือหลง
นี่ไม่หลับในรถ
ถามชาวประมง ก็คงไม่เข้าใจ ว่าฉันนั้นเป็นวันที่เคย
พ่อ
น้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล
ได้แล้ว
ก็รักก็คือรักหลงก็คือหลง แค่ถามชาวประมง ก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวันที่เคย ตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล เพราะฉันนั้นเป็นวันที่เคย ตื่นน้ำตายและสุดท้ายต้องมาตายเพราะรักเธอ